ชาวราศีเมถุนทุกท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีกันก่อนว่าเป็นอย่างไรภายในช่วงของเดือนตุลา ในช่วงนี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งเข้าสู่ในราศีกรกฎ จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาและในเรื่องของการงานในช่วงนี้ในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนนั้น เรามาดูซิว่าการงานของท่านเป็นอย่างไรในช่วงของที่ดาวพระฤหัสนั้นมีการโคจรโยกย้าย เข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าเป็นงานส่วนตัวก็ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวัง บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการขาดทุนหรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ในเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในด้านของการค้าขายหรือว่าจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่บ่อยครั้งบางทีบางครั้งนั้นท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะต้องฟักเงินฟักทองให้ท่านระมัดระวังไว้การเสียเงินเสียทองนั้นย่อมจะมีในช่วงนี้การเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนับว่าที่ดาวพระฤหัสมีการโคจรโยกย้าย ในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไรในช่วงของวันที่สองเป็นต้นไปนี้นั่นให้ท่านระมัดระวังการงานก็อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีการโยกย้ายการทำงานทำงานส่วนรวมก็อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องมีราวหรือว่ามี มีไม่พอใจกับคนที่ร่วมทำงานด้วยกันอาจจะมีการพูดการจา ที่เรียกว่าตกลงกันไม่ได้ก็มีในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังสักหน่อยในช่วงของเดือนตุลาคมตอนต้นต้นเดือนแต่พอถึง ในช่วงของวันที่สิบเอ็ดนั้นก็จะดีขึ้น <coughs> ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีกัน อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั่นดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอีกครั้ง <coughs> ในช่วงของเดือนตุลานี้นั่นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและมีสิ่งที่ท่านต้องระวังตามที่เราได้บ่งบอกไปในช่วงของตอนต้นๆนั้น แต่ในช่วงของวันที่สิบเอ็ดที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกัน ในเรื่องของการงานก็จะดีขึ้นในช่วงนี้หยิบจับทำอะไรท่านก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของการงานก็จะดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายรักใคร่ช่วย อุปถัมภ์ค้ำชู ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกันท่านจะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีในช่วงนี้การติดต่ออะไรก็จะดีอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะติดต่อในเรื่องของการงาน ก็ถือว่าติดต่อได้ดีมีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนสนับสนุนบางคนนั้นมีโชคมีลาภได้งานดีๆเข้ามาหาท่านอีกด้วยมีงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างชาวราศีเมถุนนั้นถือว่าดวงของท่านมีการสับเปลี่ยนในสิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทนท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบแปดอันนี้จะมีดาวใหญ่นั่นก็คือ ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอีกครั้ง <coughs> ในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความสดใสกลับมาอีกครั้งในเมื่อดาวพระอาทิตย์นั้น <coughs> เข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายการงานก็หาง่ายการเงินก็หาคล่องในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนนั้นมีโชคมีลาภ มาจากทางไกลหรือว่ามาจากเพื่อนฝูงอาจจะนำโชคนำลาภมาให้บางคนก็เอางานใหม่ๆเข้ามาให้มาให้ท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆการคบคนคบอะไรก็ดีในช่วงนี้จะมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาสนับสนุนท่านในช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายในเรื่องของการเงินก็จะหาง่ายในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีเพื่อนฝูงชักจูงให้ท่านนั้นมีงานทำที่ดีขึ้นไปอีกในช่วงนี้บางคนก็มาสนับสนุนให้ท่านได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผิดกับในช่วงก่อน ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมถุนนั้นทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอหยิบจับอะไรก็ไม่ได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานก็มีการสะดุดมีการติดขัดอยู่ ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนที่แล้วถือว่าเอาตัวแทบไม่รอดการกินการอยู่ก็แสนจะลำบาก ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านตกอับอาภัพอย่างสิ้นดีการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ค่อยมีในช่วงก่อนนั้นหยิบจับอะไรทำอะไร อยากได้อะไรก็ไม่มีเงินไม่มีทองจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นเขาก็ไม่ไว้ใจทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนตุลาพอถึงในช่วงของเดือน นี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอย่างง่ายดาย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ ตัวของท่านจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจับจองหมายปองกันอีกมากมายก็ให้ท่านเลือกดูให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าในเรื่องของความรักความใคร่ท่านยังเป็นโสดอาจจะมีคนเข้ามาหมายปอง จับจองกันอยู่ให้ท่านเลือกดูให้ดีถ้าหากว่าท่านเลือกดีก็ดีไป ถ้าหากว่าท่านเลือกไม่ดีก็จะเสียใจในช่วงนี้ การที่ท่านยังเป็นโสดนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้น ยังไม่อยากจะมีคู่อยากจะอยู่เป็นโสดไปก่อนก็มีบางคนก็ยังอยากทำงานอยากเที่ยวอยากสนุกสนานกับเพื่อน ชาวราศีเมถุนก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนตุลาจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีพิจิกอันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของ โชคลาภของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเกิดขึ้น ในช่วงนี้ท่านหยิบจับอะไรมักจะมีโชคมีลาภอย่างง่ายดายการงานนั้นจะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่องโชคลาภก็จะมี สิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือท่านอยู่ชาวราศีเมถุน <coughs> ในเรื่องของการงานก็ดี การเงินก็ดีในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนตุลานี้นั้น ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนท่านจะทำอะไร ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่าน ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัย ในช่วงของเดือนตุลาตอนปลายปลายเดือนนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการเจ็บป่วย อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยโรคเก่าๆหรือว่าความดันไขมันเบาหวาน อันนี้จะมีการกำเริบเกิดขึ้นสำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะเดินจะเหิน ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการไปเหนือไปใต้หรือว่าใช้รถใช้ถนนก็อีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ การใช้รถใช้ถนนนั้นอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆให้ท่านระมัดระวังไว้แต่หากว่าท่านระวังก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลาย มาเป็นเบาเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังเขาไว้ ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาและราศีของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั้นชาวราศีเมถุนสรุปโดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีดีกว่าที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกบ่งมานั้น เราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันในวันนี้ จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี